สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เที่ยงเศษๆนะครับช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับนำเรื่อง การรับเงินของกลุ่มต่างๆที่จะมี ในเดือนเมษายนนี้เท่าที่เราติดตามข่าวนี่ รู้สึกจะมีอยู่ สี่กลุ่มนี้นะครับ สี่กลุ่ม ในวันมีอยู่สี่วันครับขออภัยครับสี่วัน กลุ่มต่างๆจะรับเงินในสี่วันนี้ แต่ยังไม่รวมประกันรายได้ยางพารานะอาจจะมีในเดือนเมษายนนี้ก็ได้เพราะตอนนี้บอร์ดธกสเขาประชุมกันและอนุมัติแล้วเหลือเฉพาะวันโอน กลุ่มประกันรายได้ยางพารา ถ้าประกันรายได้ยางพาราจะได้เงินวันที่เท่าไหร่ถ้าเขาจ่ายได้ในเดือนเมษายนนี้ จะแจ้งข่าวอีกครั้งนะครับแต่ว่าตอนนี้บอร์ดธกสก็อนุมัติแล้ว นะครับ สิบ เมษายนก็คือวันพรุ่งนี้ครับมาดูครับ สี่กลุ่มครับรับเงิน ก็มีผู้สูงอายุนะครับรับเบี้ยยังชีพหกร้อยถึง หนึ่งพัน ตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุยังรับเท่าเดิมอยู่นะครับอย่าสับสนกับข่าวตามโซเชียลต่างๆนะครับตอนนี้อัตราเดิมนะครับ ที่มีข่าวนั้นก็เป็นเรื่องของจะมีการปรับปรุงเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ก็จะเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปครับเขาจะปรับปรุงอะไรแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ต้องแก้ไขระเบียบกฎหมายก่อนจึงจะปรับปรุงได้ซึ่งไม่ใช่ปรับปรุงอัตราการจ่ายแต่เป็นการปรับปรุงวิธีจ่ายให้ได้เร็วขึ้นทำนองนี้ครับ อายุถึงเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบแล้วให้ได้ในเดือนนั้นเลยปรับไปรับขั้นใหม่ในเดือนนั้นเลยทำนองนี้ อันนั้น เป็นข่าวตามโซเชียลต่างๆ แต่ไม่ได้บอกตัวเลขว่าจะเพิ่มนะครับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุครับรับสิบเมษายนพรุ่งนี้ครับอัตราเดิมครับ เบี้ยคนพิการก็รับอัตราเดิมนะครับแปดสิบแปดปีขึ้นไปรับแปดร้อยนะครับพรุ่งนี้สิบเมษายนรับ ส่วนผู้พิการอายุต่ำกว่าสิบเอ็ดปีรับ หนึ่งพัน พรุ่งนี้เมษายนนะครับสองกลุ่มแล้วนะครับสามกลุ่มคุณแม่ที่ลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเอาไว้ก็รับหกร้อยครับพรุ่งนี้สิบเมษายนโอนเข้าบัญชีธนาคารนะครับเงินสงเคราะห์ผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี นะครับรับเงินจากอบตหรือเทศบาลตามภูมิลำเนานะครับอันนี้ก็ ส่วนใหญ่จะจ่ายวันที่สิบเมษายนแต่ว่าบางอบตหรือบางเทศบาลก็จ่ายไปก่อนหน้านี้ก็ได้เพราะระเบียบการจ่ายจ่ายได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบของทุกเดือนนะครับ ส่วนใหญ่จ่ายพรุ่งนี้นะครับ ผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี เดือนละห้าร้อยครับสิบเมษายนพรุ่งนี้รับสี่กลุ่มนะครับ สิบสองเมษายนรับสองกลุ่มนะครับกลุ่มแรกอสมอสสรับค่าป่วยการเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ หากชกสอสมสำหรับอสมท่านใดที่เป็นสมาชิกชกสอสมหักสามร้อยหกสิบห้าบาทเจ็ดสิบสองสตางค์ใครค้างจ่ายเดือนก่อนๆมีหักมากกว่านี้บวกรายการที่ค้างด้วยนะครับที่จะมีการหักนะครับนี่กลุ่มที่หนึ่งอสมอสสรับ หนึ่งพัน สิบสอง เมษายนนะครับวันที่สิบสองเมษายนอีกกลุ่มก็คือชาวนารับเงินประกันรายได้เข้างวดยี่สิบหกซึ่งจริงๆแล้วประกันรายได้เข้ามีถึงสามสิบสามงวดงวดยี่สิบหกส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวนาภาคใต้ที่ได้รับเงินนะครับ เพราะว่าชาวนาภาคใต้กำลังเก็บเกี่ยวในช่วงนี้งวดยี่สิบหกหมายถึงชาวนาที่ลงทะเบียนปลูกข้าวไว้แล้วและระบุวันเกี่ยวข้าว หนึ่งถึงเจ็ด เมษายน หกหก สิบสอง เมษายนโอนเข้าบัญชีธนาคารจะได้เงินอยู่สองข้าวเท่านั้นนะครับก็คือข้าวหอมมะลินอกพื้นที่นะครับได้ส่วนต่างตันละ สี่ร้อยสิบเจ็ดบาทห้าสิบสาม สตางค์กลุ่มได้สูงสุดก็คือลงทะเบียน สามสิบแปด ไร่หรือลงทะเบียนปลูกเกิน สามสิบแปด ไร่ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ครับจะได้ประกันรายได้สูงสุด สิบหก ตันตันละ สี่ร้อยสิบเจ็ดจุดห้าสาม บาทก็จะมีคนได้สูงสุด หกพันหกร้อยแปดสิบ บาท สี่สิบแปด สตางค์สำหรับลงทะเบียน สามสิบแปด ไร่หรือเกิน สามสิบแปด ไร่ครับ หอมมะลินอกพื้นที่งวดยี่สิบหกนะครับใครลงทะเบียนน้อยกว่า สามสิบแปด ไร่ให้เอาจำนวนไร่ คูณด้วยไร่ละ หนึ่งเจ็ดแปดจุดเจ็ดศูนย์ ก็จะทราบว่าได้เงินกี่บาทโอนเข้าบัญชีธกสสิบสอง เมษายนนะครับข้าวอีกชนิดที่ได้เงินส่วนต่างงวดยี่สิบหกก็คือข้าวหอมปทุมใครลงทะเบียนปลูก สามสิบเจ็ด ไร่เป็นกลุ่มได้สูงสุด ได้ประกันรายได้ ยี่สิบห้า ตันตันละ หกสิบสามจุดหนึ่งสาม บาท ก็จะได้เงิน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทสำหรับกลุ่มลงทะเบียนปลูก สามสิบเจ็ด ไร่ขึ้นไปหรือเกิน สามสิบเจ็ด ไร่เป็นกลุ่มได้เงินสูงสุดครับ หนึ่งห้าเจ็ดเก้า บาทนะครับใครลงทะเบียนปลูกน้อยกว่า สามสิบหก ไร่ ข้าวหอมปทุมงวดยี่สิบหกครับอยากรู้ว่าตัวเองได้เงินกี่บาท ให้เอาจำนวนไร่ที่ลงทะเบียนปลูก ลงทะเบียนปลูกกี่ไร่ก็เอาจำนวนไร่มาคูณ สี่สิบสองจุดแปดสอง ครับก็จะทราบว่าได้เงินกี่บาท นี่แหละครับ สิบสอง เมษายนนี้โอนเงินประกันรายได้ข้าวงวดยี่สิบหกส่วนข้าวชนิดอื่นๆไม่ได้รับการจ่ายเงินส่วนต่าง ข้าวหอมมะลิ ก็สิ้นสุดฤดูการเก็บเกี่ยวไม่มีเงินประกันรายได้แล้วนะครับ ข้าวเจ้าก็ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดนี้สูงกว่าราคาสูงกว่าราคาประกันไม่ได้รับเงินส่วนต่างข้าวเหนียวราคาอ้างอิงงวดนี้สูงกว่าราคาประกันไม่ได้รับเงินส่วนต่างครับ วันที่ สิบแปด เมษายนรับเงินหนึ่งกลุ่มครับก็คือกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนใบเก่านั่นแหละครับ วันที่ สิบแปด มีเงินเข้าสูงสุดหนึ่งร้อย สำหรับผู้จ่ายค่าน้ำประปาไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทบิลของเดือนกุมภาพันธ์หกหกนะครับใครที่จ่ายจ่ายค่าน้ำประปาไม่เกินสามร้อยสิบห้ารัฐบาลคืนให้หนึ่งร้อยนะครับ บิลกุมภาพันธ์หกหก นะครับ อันนี้แยกเป็นสองขยัก ขยักที่หนึ่ง ผู้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าน้ำประปาเอาไว้แล้วและถือบัตรคนจนใบเก่าอันนี้สิทธิ์เก่านะครับคนที่ลงทะเบียนไว้นานแล้วและเป็นผู้มีบัตรคนจนใบเก่าขยักแรกถ้าใช้น้ำ ไม่ถึงร้อยบาท ใช้น้ำไม่ถึงร้อยบาทก็จะได้คืนทุกบาททุกสตางค์เข้าบัตรคนจนใบเก่านะครับ แต่ถ้าใช้น้ำ ตั้งแต่ร้อยบาทขึ้นไป แต่ไม่เกินสามร้อยสิบห้าจะได้คืนสูงสุดหนึ่งร้อยบาทเข้า บัตรคนจนใบเก่ากดเงินสดได้นะครับแต่ถ้าใช้ เกินสามร้อยสิบห้าไม่ได้คืนนะครับ อันนี้วันที่สิบแปดเงินเข้าบัตรคนจนใบเก่านะครับกลุ่มที่กลุ่มถือผู้ถือบัตรคนจน แล้วก็กลุ่มผู้ถือบัตรคนจนอีกเหมือนกันถ้าเป็นผู้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าไว้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ตั้งแต่ก่อนโน้นนะครับไม่ใช่ไม่ใช่กลุ่มคนใหม่นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าสิทธิ์บัตรคนจนใบเก่าถ้าจ่ายค่าไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยสิบห้าปีเดือนกุมภาจ่ายไปแล้วจะได้รับคืนทุกบาททุกสตางค์ครับถ้าจ่ายไม่เกินสามร้อยสิบห้าจะได้รับคืนเข้าบัตรคนจนใบเก่า 18 เมษายนกดเงินสดได้จะได้รับสูงสุดไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทนะครับ ส่วนใคร จ่ายค่าไฟเกินสามร้อยสิบห้าไม่ได้คืนนะครับจ่ายเองนะครับอันนี้วันที่ 18 เมษายนเงินเข้ากลุ่มผู้ถือบัตรคนจนใบเก่าเงินคืนค่าน้ำสูงสุดไม่เกินร้อยเงินคืนค่าไฟฟ้าสูงสุดไม่เกินสามร้อยสิบห้านะครับ สิบแปด เมษายนรับเงินนะครับกดเงินสดเอาบัตรคนจนใบเก่าไปกดนะครับ ยี่สิบ เมษายนครับ รับเงินหนึ่งกลุ่มก็คือ ผู้พิการอายุ 18 ปีขึ้นไปที่เป็นผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับ เป็นผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ และยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดแล้วและผูกบัญชีธนาคารกับเลขบัตรประชาชนแล้วจะได้รับสองร้อยบาทเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ที่ผูกเลขประชาชนอันนี้เขาเรียกว่าเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ เงินเพิ่มเบี้ยความพิการนี้รัฐบาลจะจ่ายเฉพาะผู้พิการที่มีรายได้น้อย ผู้พิการที่มีรายได้น้อยรายได้น้อยหมายถึงผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับรอบใหม่ ส่วนผู้พิการรายเดิม ถ้าไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ก็จะไม่ได้สองร้อยนี้นะครับก็จะได้เฉพาะเบี้ยความพิการแปดร้อยนะครับ ส่วนกลุ่มนี้ ได้ทั้งเบี้ยความพิการแปดร้อยทุกวันที่สิบ และได้ทุกวันที่ยี่สิบอีกสองร้อยเงินเพิ่มเบี้ยความพิการสำหรับผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ครับ ทั้งหมดก็คือแจ้งให้ทราบวันนี้ว่ากลุ่มต่างๆก็จะได้รับเงินตามวันที่ที่โชว์อยู่ในหน้าจอนี้ครับ ตามที่อธิบายมาเมื่อกี้ครับสวัสดีครับ